เอามา case study อือหือผู้ส่งนี่คุ้นๆนะ ลูกชื่อนางสาวยกฟ้ามโนสุดประสิทธิ์
อ๋อ
โอ้เพิ่งหยกหยกเลยนะ
ครับหยกหยกเลยครับเดือนเศษ
นี่ เพิ่งหยกหยกเลย
ครับ
โอ้โหกล้าจริงเข้าวัดแค่เดือนเศษๆนะ
ครับ
หมดเลย ทั้งเททั้งทุบ
ครับ
น่าอัศจรรย์จริงๆเลย อย่าลืมไปออกกำลังกายนะลูกหยกฟ้าเอ้ย
ครับ
ไตจะได้ดี
อ๋อ
เลือดลมจะได้ สูบฉีด แล้วมันก็จะได้ไปขจัดสิ่งที่หลงเหลือ
ครับ
อยู่ภายในร่างกายระบบประสาทกล้ามเนื้อนั่น
ครับ
ให้มันล่มสลาย ผิวพรรณวันนะ จะผ่องใส ดวงตาจะสุกสกาวทีเดียว
ครับ
ตอนนี้มันยังดูเหมือนยังเหมือนมะม่วงยังไม่ลืมต้น
ครับ
ดูที่ลูกในตาน่ะ
ครับ
เพราะดูยังละอ่อนอยู่เลยเนี่ยอายุก็ยังไม่มาก
ครับ ครับ
อย่าลืมนะลูกนะไปเอ็กซ์ไซส์พักผ่อนนอนหลับไปเต็มที่ออกกำลังกาย รับประทานอาหารดีๆทำใจให้เบิกบาน ปฏิบัติธรรมะ ดวงตาจะสุขใสทีเดียวแหละ
ครับ
ลูกมีพี่น้องทั้งหมดเก้าคน ลูกเป็นคนที่แปด พี่น้องต่างมีครอบครัวกันหมดแล้วยกเว้นลูกกับพี่สาว ซึ่งเป็นลูกคนที่ห้า ชื่อรุ่งฟ้าที่ยังเป็นโสด
อ๋อ
ตั้งแต่จำความได้จะเห็นพ่อและแม่เข้าวัดทำบุญทุกวันพระ และใส่บาตรทุกวันไม่ได้ขาด
ครับ
พ่อแม่มีอาชีพค้าขายเครื่องเขียนและแบบเรียนอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว เตี่ยมีอายุแปดสิบเก้าปีเป็นโรคอัลไซเมอร์
อ๋อ ครับ
ความจำเสื่อม เริ่มเป็นตั้งแต่อายุ แปดสิบสี่ปีโอ้ ซึ่งก่อนหน้านี้ เตี่ยแข็งแรงมาก แม้อายุแปดสิบปี ยังวิดพื้นได้ กี่ครั้ง สันนิษฐานสิแปดสิบปีวิดได้กี่ครั้ง
เอาสักร้อย
ร้อยกว่าครั้ง
อ๋อ
ปกติเตี่ยชอบออกกำลังกายขยันซักเสื้อผ้าเองชอบทำบุญใส่บาตรและสวดมนต์
อ๋อ
นะโมแบบคนจีนทุกเช้าและเย็น
ครับ
เป็นวันนานกว่าสามสิบปีแล้ว
โอ้สาธุ
เตี่ยเป็นคนมีอารมณ์ขันและก็อารมณ์ดี อ๋อท่านถึงอายุยืนแล้วก็วิดพื้นได้เนอะ
ครับ
แม่ครูไม่ใหญ่อยากวิดบ้างจังเลย
ครับ
จะได้อายุยืนเหมือนเตี่ย
ครับ
ลูกมีความประทับใจเตี่ยเพราะท่านเป็นแบบอย่างที่ดี สอนไม่ให้เล่นการพนัน เพราะการพนันจะก่อให้เกิดความเสียหายยิ่งกว่าไฟไหม้เจ็ดครั้ง
ครับ
นี่เขากำลังจะอนุญาตให้ถูกกฎหมายเนอะ ท่านสอนเรื่องการคบเพื่อน เตี่ยมักจะสอนในเชิงเปรียบเทียบตลอดเช่น สอนให้รู้จักเอื้อเฟื้อ เตี่ยจะบอกว่า มีให้เขากินดีกว่าไปขอเขากิน
ครับ
เออเขาท่าดี
ครับ
หรือเรื่องการที่เด็กๆทะเลาะกันเป็นเหตุให้ผู้ใหญ่บาดหมางกันน่ะ เตี่ยก็จะบอกแม่ว่าให้เราดูแลลูกของเราให้ดีก่อน บัต แต่เตี่ยจะมีปกติดื่มเหล้าวันละหนึ่งเป๊ก
อ๋อ
ก่อนอาหารเย็น เตี่ยจะมีปกติดื่มเหล้าหนึ่งเป๊กก่อนอาหารเย็น หรือดื่มเบียร์วันละหนึ่งถึงสองแก้ว เพื่อให้เจริญอาหาร
อืม
ที่จริงวิดพื้นร้อยครั้งนี่ก็
ครับ
เจริญแล้ว
สุดยอด
ปัจจุบันเตี่ยต้องนั่งรถเข็นลูกต้องคอยป้อนอาหาร และมีอาการความจำเสื่อมและมักถามถึงแม่บ่อยๆก็ไม่เสื่อมสิจ๊ะอย่างนี้
ครับ
ถ้าถามถึงคนอื่นที่ไม่ใช่แม่นั่นถึงจะเสื่อม
ครับ
แม่เสียชีวิตเมื่ออายุเจ็ดสิบสี่ปีที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ
ด้วยโรคความดันโลหิตสูงและลิ้นหัวใจรั่ว เมื่อครั้งแม่ยังวัยรุ่น แม่ต้องทำงานตรากตรำ เพราะมีลูกตั้งเก้าคน หนึ่งถึงสองเดือนก่อนแม่จะเสียชีวิตแม่ชอบพูดแปลกๆและเห็นภาพที่ไม่มีคนอื่นเห็นเช่น เห็นสาวใช้คนใหม่ แม่ถามพี่สาวว่ารับเด็กคนใหม่มาหรือ
ครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้มีสาวใช้คนใหม่ หรือบางครั้งขณะที่ดูทีวี แม่จะกวักมือไปทางประตูห้องนอน เรียกเด็กที่แม่เห็นอยู่ข้างนอก ให้เข้ามานั่งดูทีวีด้วยกัน
โอ้
ทำอย่างนี้น่ะหลายครั้ง
ครับ
ทำให้ทุกคนแปลกใจและขนลุก
ครับ
บางครั้งก็บอกว่าจะไป หนองปัญหา
ครับ
ชื่อตำบลหนึ่งในละแวกนั้น เพื่อไปเอาเสื้อผ้าสองหาบที่มีคนขโมยไปซ่อนเอาไว้
ครับ
ในวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหก ลูกๆได้อยู่กันพร้อมหน้า และบอกกับแม่ว่า จะทำบุญถวายเทียนพรรษาให้แม่เก้าวัด วัดละสองต้น แม่ดีใจยกมือพนมอนุโมทนา ระหว่างนั้นแม่ยังพูดอีกว่าแม่ จะย้ายบ้านไปอยู่ที่หนองปัญหา เพราะอากงเก็บเงินทองและเสื้อผ้าไว้มากมาย
อ๋อ
ประมาณสี่ทุ่มแม่ก็ลุกขึ้นมาเก็บเสื้อผ้าและผ้าปูที่นอน
ครับ
ในคืนก่อนที่จะเสียนะจ๊ะ
ครับ
ตอนสี่ทุ่มนะ
ครับ
ลูกก็ถามว่าลูกๆก็ถามว่าแม่จะไปไหนแม่ก็ไม่ตอบ แล้วก็เอนตัวลงนอนแต่ก็ไม่หลับ จึงได้บอกให้แม่ภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆกระทั่งแม่หลับ แม่มาเสียชีวิตประมาณตีห้าของวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
ลูกได้รับเลี้ยงดูหลานชายกับหลานสาวซึ่งเป็นลูกของพี่ชายคนที่เจ็ด เนื่องจากพี่ชายเป็นคนเจ้าชู้ไปมีภรรยาใหม่พี่สะใภ้จึงไปอยู่ที่อื่น ลูกจึงขอหลานทั้งสองมาอุปการะดูแลที่กรุงเทพ ซึ่งขณะนั้นหลานชายมีอายุได้แปดเก้าขวบ แปดขวบหลานสาวหกขวบ ก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนลูกได้ฝันว่าไปถอดสร้อยคอจากพี่ชายมาสองเส้น เมื่อเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ลูกได้พาหลานทั้งสองมาอบรมที่วัดพระธรรมกายตามคำแนะนำของกัลยาณมิตร คำถามนะจ๊ะ ทำอย่างไรเตี่ยจึงจะมีอาการดีขึ้น เพราะบุพกรรมอะไรจึงเป็นอัลไซเมอร์
ครับ
ลูกได้ทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว อธิษฐานทุกครั้งที่ทำบุญจะมีส่วนช่วยเตี่ยดีขึ้นไหมคะ ขณะนี้แม่ของลูกอยู่ที่ไหนเป็นสุขสบายดีหรือไม่ บางครั้งลูกเห็นแม่หน้าตาสดใส บางครั้งก็เห็นว่าตัวเองไปเอาอาหารมาให้แม่ทาน
ครับ
ที่ฝันเช่นนี้เป็นเพราะอะไรและต้องทำบุญอะไรจึงจะอุทิศให้แม่ได้บุญเยอะ
ครับ
ๆลูกได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้แม่ตามคำแนะนำของผู้นำบุญ ทุกๆบุญที่ลูกทำให้แม่ได้รับหรือไม่ ลูกกับหลานทั้งสอง มีความผูกพันกันมาอย่างไร ทั้งๆที่ลูกก็เป็นโสดและไม่คิดที่จะแต่งงาน
ครับ
ทำไมลูกกับพี่ชายพ่อของหลานจึงมีความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกัน มักจะตั้งเถียงกันอยู่เสมอ พี่ชายมีอาชีพเป็นนักการเมืองท้องถิ่นและเป็นตัวแทนขายเบียร์ต่างประเทศยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อ
อยากทราบว่าเราเคยเป็นพี่น้องกันมาก่อนหรือไม่อย่างไร เพราะเหตุใดลูกจะมีความผูกพันกับพี่สาวคนที่ห้าซึ่งดูแลพ่อแม่มากกว่าคนลูกคนอื่นๆและดูแลเด็กอีกสองคนซึ่งเป็นภาระ และบุพกรรมอะไรที่ลูกและพี่สาว ตีและแม่มีความผูกพันกัน
ครับ
แม่ตาย <coughs> อายุเจ็ดสิบสี่ปี ด้วยโรคความดันโลหิตสูงและลิ้นหัวใจรั่ว ก่อนตายแม่เห็นคตินิมิต ของการไปเกิดเป็นเทวดา
โอ้
แล้วท่านก็ได้ไปเกิด เป็นเทวดา
ครับ
เป็นภูมิเทวา
โอ้
ที่ตำบลหนองปัญหา
โอ้
เพราะเห็นกงไปเป็นภูมิเทวาแถวนั้น
โอ้
ที่เห็นเด็กผู้หญิงมาก็เพราะกงได้ทราบว่า แม่น่ะจะละโลก
โอ้
ตามบัญชีของหัวหน้าเขตคือมันมีบัญชีอยู่แล้ว
โอ้ ครับ
ว่าคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้จะตายด้วยอายุ
อ๋อ
และโรคอย่างนั้น
ครับ
จึงส่งบริวารผู้หญิงมาชวนไปอยู่ด้วย
โอ้
ซึ่งแม่ก็เห็นอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ครับ
สภาพที่ไปอยู่ จะมีวิมานเป็นบ้านคล้ายศาลเจ้าของจีน
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นภูมิเทวาชั้นดี เป็นของละเอียด แต่ไม่ใช่ไปอยู่ศาลเจ้าจีนนะจ๊ะ
ครับ
แต่คล้ายกันนั้น
ครับ
คล้ายกัน แล้วก็อยู่บนพื้นดิน
ครับ
แม่มีบริวารที่เป็นภูมิเทวา ที่มีบุญน้อยกว่า ไม่มีวิมานอยู่นะมาอาศัยวิมานอยู่
ครับ
คือบริวารที่มานั่นเป็นผู้ที่มีบุญน้อยไม่มีวิมานของตัวเอง
ครับ
จึงมาอาศัยวิมานของแม่
ครับ
และอยู่ติดกับวิมานของกง
อ๋อ
ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณเดียวกัน
ครับ
มีสมบัติเสื้อผ้าอาภรณ์เยอะแยะ รวมทั้งแก้วแหวนเงินทองแบบภูมิเทวา
อ๋อ
เพราะแม่เป็นคนใจดีใจบุญ
ครับ
แบบชาวบ้านที่ยังไม่ค่อยจะรู้อะไรเนี่ย
ครับ
ก็ทำไปตามประสาที่เข้าใจ หน้าตาแม่น่ะเป็นสาวราวอายุยี่สิบห้าปี
อ๋อ
คล้ายแม่ตอนสาวๆในภพของภูมิเทวาจะคล้ายๆกับมนุษย์อย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่เหมือนชาวสวรรค์ชั้นสูงๆอันนั้นจะสิบหก
ครับ
สิบห้ายกยกสิบหกย่อนย่อน
ครับ
สิบหกถึงสิบแปดผู้ชายสิบแปดยี่สิบอะไรเงี้ย
ครับ
แม่ได้รับบุญทุกบุญ ที่ลูกทำแล้วอุทิศไปให้ ทำให้วิมานแม่น่ะสวยงามใหญ่โตมีสมบัติมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แต่ก็ยังอยู่ที่เดิมล่ะจ้ะ
ครับ
ยังเป็นภูมิเทวาอยู่แต่ว่าชั้นดี ชั้นสูง หลานสองคนเคยเกิดเป็นลูกชายหญิงในชาติที่ผ่านมาในอดีต
โอ้
ซึ่ง ตัวเองน่ะเกิดเป็นแม่
ครับ
ในชาตินั้นนะพ่อแม่น่ะเจ้าชู้มาก
โอ้
และ อันนี้เป็นเรื่องฝันในฝันนะ
ฝันครับ
ฝันไป พ่อบ้านเป็นคนเจ้าชู้มาก เลยเบื่อชีวิตคู่ ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ก็จะตั้งใจว่า อธิษฐานเขาอยู่เป็นโสด
อ๋อ
ไม่แต่งงาน
ครับ
ไม่อยากมีสามีอีกแล้ว
ครับ
เพราะกลุ้มใจพระเจ้าประคุณสามีเจ้าชู้นั่นนะจ๊ะ
อ๋อ
เบื่อ
ครับ
สามีเจ้าชู้
ครับ
ที่ไม่ค่อยถูกคอกับพี่ชายพ่อของหลานทั้งสอง ก็เพราะอัธยาศัยนั้นต่างกัน ทัศนคติไม่ตรงกันในปัจจุบันจ้ะ
ครับ
เพราะลูกหยกฟ้า มีจิตใจ น้อมมาทางบุญ ซึ่งตรงข้ามกับพี่ชาย อีกประการก็ รักและสงสารหลานทั้งสอง
ครับ
กอบกับไม่ชอบคนเจ้าชู้มาข้ามชาติ
ครับ
ก็เลย พอเจอหน้าก็มักจะเถียงกันเรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อ
ส่วนที่ถูกคอกับพี่สาวคนที่ห้าก็เพราะ คุณธรรมความดีงามของพี่สาว ที่มีความกตัญญูกตเวที มีจิตใจงาม อัธยาศัยก็เลยต้องกัน
ครับ
อัธยาศัยใจคอต้องกัน
ครับ
เพราะว่า มีคุณธรรมเหมือนกันนั่นแหละจ้า
อ๋อ
เตี่ยนะแก่แล้วนะลูกนะ ตามสภาพของร่างกายคนแก่เนี่ย มันก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง เทเซส่วนจวนจะพัง ทำอย่างไรก็ไม่ฟื้นคืนมาเหมือนเดิมละจ้า ให้ดูเตี่ยเป็นแบบก็แล้วกัน ไปอีกหน่อยเราก็จะต้องแก่เหมือนเตี่ย ต้องรีบสร้างบุญกุศลให้มากๆแล้วอธิษฐานว่าแก่แล้วจะได้หลงลืม จะได้เป็นอัลไซเมอร์อย่างนี้ ให้มีสติสัมปชัญญะ นึกถึงพระในตัวได้ นึกถึงบุญในตัวก็ได้ใจจะได้ผ่องใส ผ่องใสก็จะได้มีสุคติ โลกสวรรค์เป็นที่ไปนะลูกนะ นี่ก็เป็น case study ย่อๆ เอามา case study อือหือผู้ส่งนี่คุ้นๆนะ
ครับ
ลูกชื่อนางสาวยกฟ้ามโนสุดประสิทธิ์
อ๋อ
โอ้เพิ่งหยกหยกเลยนะ
ครับหยกหยกเลยครับเดือนเศษ
นี่ เพิ่งหยกหยกเลย
ครับ
โอ้โหกล้าจริงเข้าวัดแค่เดือนเศษๆนะ
ครับ
หมดเลย ทั้งเททั้งทุบ
ครับ
น่าอัศจรรย์จริงๆเลย อย่าลืมไปออกกำลังกายนะลูกหยกฟ้าเอ้ย
ครับ
ไตจะได้ดี
อ๋อ
เลือดลมจะได้ สูบฉีด แล้วมันก็จะได้ไปขจัดสิ่งที่หลงเหลือ อยู่ภายในร่างกายระบบประสาทกล้ามเนื้อนั่น ให้มันล่มสลาย ผิวพรรณวรรณะ จะผ่องใส ดวงตาจะสุกสกาวทีเดียว
ครับ
ตอนนี้มันยังดูเหมือนยังเหมือนมะม่วงยังไม่ลืมต้น
ครับ
ดูที่ลูกในตาน่ะ
ครับ
เพราะดูยังละอ่อนอยู่เลยเนี่ยอายุก็ยังไม่มาก
ครับ
อย่าลืมนะลูกนะไปเอ็กซ์ไซส์พักผ่อนนอนหลับไปเต็มที่ออกกำลังกาย รับประทานอาหารดีๆทำใจให้เบิกบาน ปฏิบัติธรรมะ ดวงตาจะสุขใสทีเดียวแหละ
ครับ
ลูกมีพี่น้องทั้งหมดเก้าคน ลูกเป็นคนที่แปด พี่น้องต่างมีครอบครัวกันหมดแล้วยกเว้นลูกกับพี่สาว ซึ่งเป็นลูกคนที่ห้า ชื่อรุ่งฟ้าที่ยังเป็นโสด
อ๋อ
ตั้งแต่จำความได้จะเห็นพ่อและแม่เข้าวัดทำบุญทุกวันพระ และใส่บาตรทุกวันไม่ได้ขาด
ครับ
พ่อแม่มีอาชีพค้าขายเครื่องเขียนและแบบเรียนอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว เตี่ยมีอายุแปดสิบเก้าปีเป็นโรคอัลไซเมอร์
อ๋อ ครับ
ความจำเสื่อม เริ่มเป็นตั้งแต่อายุ แปดสิบสี่ปีโอ้ ซึ่งก่อนหน้านี้ เตี่ยแข็งแรงมาก แม้อายุแปดสิบปี ยังวิดพื้นได้ กี่ครั้ง สันนิษฐานสิแปดสิบปีวิดได้กี่ครั้ง
เอาสักร้อย
ร้อยกว่าครั้ง
อ๋อ
ปกติเตี่ยชอบออกกำลังกายขยันซักเสื้อผ้าเองชอบทำบุญใส่บาตรและสวดมนต์
อ๋อ
นะโมแบบคนจีนทุกเช้าและเย็น
ครับ
เป็นวันนานกว่าสามสิบปีแล้ว
โอ้สาธุ
เตี่ยเป็นคนมีอารมณ์ขันและก็อารมณ์ดี อ๋อท่านถึงอายุยืนแล้วก็วิดพื้นได้เนอะ
ครับ
แม่ครูไม่ใหญ่อยากวิดบ้างจังเลย
ครับ
จะได้อายุยืนเหมือนเตี่ย
ครับ
ลูกมีความประทับใจเตี่ยเพราะท่านเป็นแบบอย่างที่ดี สอนไม่ให้เล่นการพนัน เพราะการพนันจะก่อให้เกิดความเสียหายยิ่งกว่าไฟไหม้เจ็ดครั้ง
ครับ
นี่เขากำลังจะอนุญาตให้ถูกกฎหมายเนอะ ท่านสอนเรื่องการคบเพื่อน เตี่ยมักจะสอนในเชิงเปรียบเทียบตลอดเช่น สอนให้รู้จักเอื้อ